ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปที่ไหน เพราะว่าติดภารกิจเอ่อขอโทษนะฮะสารนิพนธ์นิดหน่อยนะฮะ อ่ะก็เอ่อต้องทำวิจัยส่ง <laughs> โอเคนะครับ ก็มีแนะนำมาผมพยายามจะไล่ไล่ตอบให้นะครับ ก็คือเอ่อมีอยู่ชุดหนึ่งมากันเกือบสิบโอ้โห กี่คนนะห้าคนเลย ห้าคนเลยครับกับเพลงนี้นะครับ ผมเคยเขียน tab ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้แนะนำไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของเพลงเอ่อขอขออภัยด้วยขอในเรื่องของเพลงผีเห็นผีอ่าของวงพี่พี่แอลกอฮอล์นะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาคุยสมาชิกเอ่อลองเข้าไปดูที่ tab ด้วยนะครับ ที่โน้ตด้วยนะครับอ่าผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือคำว่า tab ของผมเนี่ยคือมันเป็น auto tab ผมจะวางไว้เลย เพื่อให้รู้ว่าสมมติเป็น D เนี่ยผมกล่าวไว้ก่อน D นี่ก็ D สายเปล่า D ใช่ไหมฮะนี่ก็ D นี่ก็ D ทั้งนั้นมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามบริบทของแต่ละบุคคล บางคนอาจจะถนัดตรงนี้ บางคนอาจจะถนัดสายเปล่า บางคนอาจจะถนัดตรงนี้ ก็เขาเรียกว่าเป็นความสบายของของแต่ละมือมือนะครับในการเล่นของแต่ละบุคคลด้วยนะครับแต่ผมจะถนัดตรงนี้อ่ะผมก็เล่นอย่างนี้นะครับ ให้ให้ดูระยะของคู่สายด้วยนะครับอ่ะก็คืออย่างเงี้ย B B B อย่างเงี้ยให้เรารู้กันนะครับอ่ะงั้นเริ่มเลยท่อนแรกเป็นท่อนโซโล่อ่าผมจะเป็นการแนะนำนะครับ ไม่ได้แกะแบบทั้งหมดนะครับอ่ะก็คือว่าเอ้ยเราควรจะเล่นยังไงบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บท่อนแรกเลยท่อนโซโล่อันนี้คีย์นี้คีย์ F นะครับอ่ะโซโล่เกิดมาก็จะเป็น D minor นะฮะตรงนี้จะยากฮะมีการบอกนะอ่าตื้อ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  ห้องที่สิบแปดนะครับ อ่ะคราวนี้มาห้องที่สิบเก้าเรามาเริ่ม verse หนึ่งกัน อ่า verse หนึ่งก็คือท่อนหนึ่งอ่ะ บางคนอาจจะ งี้ก็ได้แต่ผมจะสไลด์เอา นะห้องที่ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าห้องยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจะมีสัดส่วนนิดหน่อยนะครับอ่าต้องต้องพยายามฟังเพลงด้วยแล้วก็ดู tab ไปด้วยนะครับตึม นะ นะ ตื้อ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  ห้องสามสิบ นะมีบล็อก นะมีการเล่นโน้ตพัสซึล นะ สามสิบสอง อ่ะสามสิบสองตึม ตึม สามสิบสี่ แล้วก็เข้ามาท่อนคอรัสนะครับก็คือท่อนฮุกนั่นแหละครับต่างคนต่างก็ก็เป็นท่อน B สามสิบหกนะครับ มีหยุดนะครับ ต่อมาห้องสี่สิบสามนะครับ อยู่อยู่อีกหน้าหนึ่ง <laughs> เลยต้องกดดูผมกดดูเมาส์ไว้ด้วยนะ ลูกจะดูเหมือนสบายสบายนะแต่ผมคิดว่ามันได้อะไรเยอะมากเลยจากเพลงนี้อ่ะอย่างก็ลูกบอกลูกเนี้ยลูกเนี้ยนะครับ เนี่ย มันสามารถใช้แบบ เป็นมาตรฐานนะผมผมคิดว่าเป็นมาตรฐานลูกลูกลูกนี้ใช้ใช้กันเยอะเลยแหละนะครับอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม ต่อไปก็เป็นท่อนโซโล่นะครับอ่า สี่สิบห้า สี่สิบหก จะคล้ายๆกันทำนองนะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะมี มาท่อนห้าสิบสามท่อน C นะครับผมจะเขียนเป็นท่อน C ไว้ ไม่มีย้อนไม่มีอะไรที่ยาวเลยนะครับ นะ เหมือนเดิมนะครับอาจจะเล่นคล้ายๆเหมือนเดิม ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แล้วก็มา B เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีนะแต่ผมใส่ไปเลย เผื่อสมาชิกท่านใด ใส่ อ่ามันมันก็จะได้แบบสบายสบายหน่อยโอ้ยยุงกัด <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นโน้ตธรรมดาแต่ว่าจะมาตอนที่ หกสิบแปด อ่า เห็นไหม ตรงนี้จะมีส่วนนะครับ ตื้อดึด มาจังหวะตกตื้อดึดแล้วก็ตกอีกตัวหนึ่งปั๊มปั๊ม นะ จะเล่นสายห้านะ แต่ถ้าท่านใดเล่นสี่สายก็อาจจะ apply อย่างนี้เอาก็ได้นะครับสบายสบายนะครับเราเราอย่าไป อีโก้ใส่กันนะครับถ้าหมดคนที่เล่นผิดเล่นอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราช่วยช่วยเหลือกันพูดกันเพิ่มเติมกันนะครับอ่าแล้วก็คนที่รับฟังก็ต้อง เอ่อรับรับฟัง เอามาเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า เอ่อบางที แนวคิดเราแค่ปรับแนวคิดมาคุยกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะงั้นแล้วผมจะลอง เล่นท่อนไหนดีเอ่ย อ่ะ อ่ะ อันนี้ผมตัดออกนะครับอ่ะ อ่ะ ท่อนแรกนะครับ อันนี้ใส่เอง อันนี้เริ่มใส่เอง อันนี้ใส่เองนะฮะ คือหมายถึงว่าเวลาเราเล่นเอ้ย เราก็เอามาฝึกฝนเอามาพัฒนากัน แต่ที่แนะนำไปเมื่อกี้เป็นเป็นตาม ต้นฉบับนะครับก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้ที่ผมแนะนำนะครับอ่ะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่แนะนำนะครับอาทิตย์นี้ผมจะเริ่มลงคลิปนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามาร่วมรับชมนะครับ เผลอมารับชมนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ